สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพาเที่ยวออกทำงานนะคะ อยู่บ้านหลายวันสบายสบายเกินไป เดี๋ยววันนี้จะพาไปเอาหินที่โรงโม่นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงโม่นะคะ ว่าแล้วก็เตรียมตัวเลยค่ะ อันนี้เตรียมพร้อมแล้วรถ แล้วก็ เราจะไปลุยกันเลยนะคะ วันนี้เจอเจอกันที่โรงโม่นะคะ เริ่มเดินทางกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปกันค่ะ เดี๋ยวจะเจอกัน โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงโรงโม่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็รถรอคิวเอาหินเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาจอดรอขึ้นชั่งน้ำหนัก แล้วก็จะลงไปเอาหิน ตอนนี้ก็รถก็ใส่หินก็รอช่างออก แต่รถของพี่น้ำจะรอช่าง แล้วก็ลงไปเอาหินมาอีกรอบนึง เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อนะคะ วันนี้มาที่โรงโม่ค่ะ วันนี้รถเยอะมากเลยค่ะ วันนี้ วันนี้รถมาเอาหินเยอะมากเลย รถเปล่ารอขึ้นช่างก็เยอะค่ะ รถใส่มารอขึ้นช่างก็เยอะ ทยอยไปแล้วค่ะ ทยอยไปแล้วค่ะ วันนี้มีแต่ทีมงานหกล้อหนุ่มหล่อมาเอาหินกันทั้งนั้นเลยค่ะ เพียบเลยค่ะ ตอนนี้รถกำลังขึ้นชั่งน้ำหนักค่ะ เดี๋ยวเราจะไล่ลงไปใส่หินกันนะคะ ต้องชั่ง รถ ขาเข้ากับขาออกด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วค่ะ โซนที่จะเอาหินไปใส่หน้าบ้านเป็นหินสามแปดนะคะ รถจอดรออยู่ค่ะ เดี๋ยวรอรถตักนะคะ ตอนนี้พี่น้ำพามาชม บรรยากาศร้อนมากเลยค่ะ มีหินอยู่หลายชนิด อันนี้จะเป็นหินฝุ่นกองใหญ่มาก แต่จะเป็น หินสามสีที่เทพื้นบ้านก็มีอีกโซนหนึ่ง แต่กองกองนี้ ที่จะเอาไปใส่หน้าบ้านเป็นหินสามแปดเป็นเม็ดเล็กๆสวยมากค่ะ เดี๋ยวรอรถตักนะคะ มาอีกแล้วค่ะสิบล้อก็มานะคะ ตอนนี้มารอถ่ายรถ มารอใส่หินเยอะเลย ลงมือแล้วค่ะ ตอนนี้รถตักลงมือแล้วค่ะ ชวดชวดเลยค่ะ มารับชมกันนะคะ วันนี้พามาที่โรงโม่หินศิลาโชคชัยนะคะ ก็ตอนนี้อากาศร้อนค่ะ อากาศร้อนมาก พามาชม พามา ชมการ การมาตากแดดรถวันนี้ รถรถมาใส่หินค่ะ ใส่หิน อันนี้เขาเอาไปขายค่ะ แต่คันของพี่น้ำเอาไป ใส่หน้าบ้าน เต็มแล้วหนึ่งคันขายก็ขายราคาถูกๆเขาไม่ใส่เยอะ แต่ แต่ตอนนี้จะใส่คันของพี่น้ำแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เพราะว่า เราก็ จะได้เตรียมตัวออก เดี๋ยวเขา จะเอารถ จะเอาหินใส่รถให้ <laughs> เดี๋ยวรอดูสักแป๊บก่อนนะคะ ตักใหญ่มากเลยค่ะ ตักเดียวหม้อเต็มรถเลย ภาษาโคราชวรรคำบอกอีกแล้วหม้อเต็มรถ <laughs> ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ลงมือใส่ไปแล้วโอ้ วันนี้จะเอาไปหกตันค่ะ จวดจวดรถแรงรถแรงรถแรงจวดจวด ขอบคุณค่ะ คลิปนี้สวัสดีนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ